ตอนนี้ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ และให้ตัวเองได้รับพลังแห่งเฟมินินนี้ อย่างเต็มที่ ผ่อนคลาย หายใจ เข้าลึกๆ และให้ตัวเองได้รับพลังแห่งเฟมินินนี้อย่างเต็มที่ เรามาเริ่มต้นคำยืนยัน เพื่อปลุกพลังเฟมินินของเรา กันได้เลยค่ะ ฉัน เป็นผู้หญิงที่งดงาม จากภายใน สู่ภายนอก ฉัน เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แห่งความรัก และความเมตตา เสน่ห์ของฉัน เปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาติ และผู้คน สัมผัสได้ถึงพลัง อันอ่อนโยนของฉัน ฉัน เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ และฉันรักตัวเอง อย่างหมดหัวใจ ฉัน มีพลัง ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ด้วยความอ่อนโยน และมั่นใจ ฉัน คือความสมดุล ระหว่างพลัง แห่งความอ่อนโยน อ่อนหวาน และความแข็งแกร่ง ฉัน ยอมรับ ความเป็นผู้หญิงของฉัน อย่างเต็มที่ และฉันเฉลิมฉลองมัน ฉัน เดินอย่างสง่างาม พูดด้วยความนุ่มนวล และมีพลังแห่งเสน่ห์ ที่ไม่อาจต้านทาน ฉันปล่อยให้พลังงาน แห่งความสุข ไหลเวียนในตัวฉัน และสะท้อนออกไปสู่โลก ทุกวันที่ฉันตื่นขึ้นมา ฉันรู้สึกถึงความมั่นใจ ความรัก ความสดใส ในตัวเอง ฉันเปิดรับความรักอันบริสุทธิ์ และฉันคู่ควรกับความรัก ฉันรักตัวเองอย่างหมดหัวใจ และดึงดูดความรักที่เต็มเปี่ยมเข้ามาในชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าความรักที่แท้จริงกำลังมาหาฉัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความสัมพันธ์ที่สวยงาม อ่อนโยน และมั่นคง ฉันยอมรับความรักโดยไม่มีเงื่อนไข และฉันให้ความรักโดยไม่มีความกลัว ฉันคู่ควรกับคู่รักที่เคารพและชื่นชมฉันอย่างแท้จริง ความรักที่ฉันมอบให้ตัวเองจะดึงดูดความรักที่สมบูรณ์แบบเข้ามาหาฉัน ฉันสวยงามทั้งกายและใจ และฉันดึงดูดคู่แท้ของฉันด้วยพลังงานที่เต็มไปด้วยความรัก พลังแห่งความโชคดี ความมั่งคั่ง และความสำเร็จ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดีและโอกาสดีๆ ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง และความมั่งคั่งก็ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ทุกสิ่งที่ฉันแตะต้องเปลี่ยนเป็นความสำเร็จ ฉันมีพลังสร้างชีวิตที่ฉันต้องการได้อย่างอิสระ ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และทุกความฝันของฉัน ฉันใช้พลังแห่งเฟมินินของฉันนำทางไปสู่ชีวิตที่ฉันรัก ฉันเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ ได้อย่างง่ายดาย ความสำเร็จของฉัน ไหลมาอย่างง่ายดาย เพราะฉันอยู่ในจังหวะ ที่สมบูรณ์แบบของชีวิต พลังแห่งความสุข ความสงบ และความมั่นใจในตัวเอง ฉันเลือกที่จะมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ อ่อนโยน และมีพลังในแบบของฉัน ฉันเป็นคนที่พิเศษ และไม่เหมือนใคร และฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันปล่อยให้พลังงานแห่งความรัก ความสุข และความสงบ เติมเต็มหัวใจของฉัน ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และฉันเดินไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจ ฉันเปล่งประกายจากภายใน และพลังงานของฉัน ส่งผลต่อทุกสิ่งรอบตัว ฉันรักชีวิตของฉัน และชีวิตของฉัน ก็รักฉัน พลัง แห่งความโชคดี ความมั่งคั่ง และความสำเร็จ ฉัน เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดโชคดี และโอกาสดีๆ ฉัน เปิดรับ ความมั่งคั่ง และความมั่งคั่ง ก็ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ทุกสิ่งที่ฉันแตะต้องเปลี่ยนเป็นความสำเร็จ ฉันมีพลังสร้างชีวิต ที่ฉันต้องการ ได้อย่างอิสระ ฉันคู่ควร กับความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และทุกความฝันของฉัน ฉันใช้พลัง แห่งเฟมินินของฉัน นำทางไปสู่ชีวิตที่ฉันรัก ฉันเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ ได้อย่างง่ายดาย ความสำเร็จของฉัน ไหลมาอย่างง่ายดาย เพราะฉันอยู่ในจังหวะที่สมบูรณ์แบบของชีวิต พลังแห่งความสุข ความสงบ และความมั่นใจในตัวเอง ฉันเลือกที่จะมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ อ่อนโยน และมีพลังในแบบของฉัน ฉันเป็นคนที่พิเศษ และไม่เหมือนใคร และฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันปล่อยให้พลังงานแห่งความรัก ความสุข และความสงบ เติมเต็มหัวใจของฉัน ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และฉันเดินไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจ ฉันเปล่งประกายจากภายใน และพลังงานของฉัน ส่งผลต่อทุกสิ่งรอบตัว ฉันรักชีวิตของฉัน และชีวิตของฉัน ก็รักฉัน ขอบคุณตัวเอง ที่เปิดรับพลังงาน แห่งเฟมินินอันงดงามนี้ ขอบคุณตัวเอง ที่รักตัวเอง และเลือกที่จะเปล่งประกายในแบบของฉัน ฉันคือพลังแห่งความรัก ความอ่อนโยน ความสุข และความสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ได้ไหลเข้ามาหาฉันแล้ว ฉันรักตัวเองอย่างหมดหัวใจ และฉันคู่ควร กับสิ่งที่ดีที่สุด ขอให้พลังงานแห่งความรัก ความโชคดี และความงาม อันสมบูรณ์แบบนี้ อยู่กับคุณเสมอ และขอให้คุณ ได้กลับมาฟังซ้ำ ในทุกวัน เพื่อประทับพลังงานนี้ ให้ซึมลึก ลงไป ในทุกอณูของร่างกายคุณ เพราะการรับฟังซ้ำ อย่างต่อเนื่อง จะเปลี่ยนแปลงพลังงานเซลล์ในร่างกายของคุณ แล้วความรัก ความปรารถนา และสิ่งดีงามมากมาย จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ฟังซ้ำ เปิดรับ และรับพลังนี้ เข้าสู่ตัวคุณ แล้วคุณจะกลายเป็นแม่เหล็ก แห่งความรัก และความอุดมสมบูรณ์